วันนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมมารับชมบอนสีนะคะ บอนสีบอนด่างสวยๆงามๆไม้ด่างหลายสายพันธุ์นะคะ มีทั้งบอนนอกแล้วก็บอนโบราณนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ เผื่อเราจะได้แต่ละคลิปนะคะ ตัดต่อก็ไม่ได้ง่ายๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้นะคะ
อันนี้เนาะเพชรพันล้าน
เออเพชรพันล้าน นี่ก็ใช่นี่เพชรพันล้าน อืม
อืม ถ่ายรูป สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาเยี่ยม มาชมสวนนะคะ ของยายพรนะคะ อยู่ที่บ้านนาศรีนวลตำบล ตำบลอย่างยายพร
บ้านนาศรีนวลตำบลหนองแปนอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนคร
เออตำบล ตำบลหนองแปนเนาะ อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครนะคะ ใครต้องการมาชมก็สามารถมาได้
ค่ะ
เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรติดต่อให้นะคะ
ค่ะ
ช่องทางการติดต่อก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อมาได้นะคะ สามารถสอบถามได้มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ถ้าใครได้มาเยี่ยมเยียนที่ร้านนี้นะคะ รับรองว่าติดใจต้องซื้อติดไม้ติดมือไปแน่นอนนะคะ
ที่สวนของยายพรก็จะมี บอนไทยบอนนอกนะคะ มีหลาย มีหลายสีหลายลวดลายนะคะ มี เดี๋ยวจะให้ยายพรแนะนำนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง
เนี่ยไม่ใช่ใช่ค่ะหลังรถใช่ค่ะ พวกนี้เขาเรียกบอนสี บอนสีไทยโบราณ
บอนสีไทยโบราณ
ที่พระนครมาไทยเอาตัวนี้ตัวนี้งามๆ
ตัวนี้ราคาจับต้องได้เนอรุ่นนี้
นะ จะต้องได้ เนี่ยพระนครโอ้ไม่ใช่ชายชน
ชายชนบ่ตอนนี้
อืม เป็นดาราปีที่แล้วขายดีมาก ตอนนี้ก็ได้ขายเหมือนเดิมแหละคนคนที่ยังไม่เคยเลี้ยงบอนเขาก็อยากได้ไปเลี้ยงอ่ะนะเยอะ เขาก็ถามหาเรื่อยๆขอให้มีจำนวนเถอะ
จ้า
ส่วนมากก็จะไม่มีจำนวนหรอก ทำทำจำนวนไม่ทัน อันอันพวกนี้เขาเรียกบอนสีไทยโบราณ อันนี้แคบเข้าไปในชายชน ชายชน เออชายชน
อันนี้ของโยกกรุงลงกา ราคาตอนนี้เท่าไหร่ยายพรนี่
ต้นต้นเล็กเบบีนะสองร้อย
ต้นเล็กเบบีคือแบบนี้บ่
เออแมน
อืมสองร้อย
เขาจะแยกไว้แล้ว
แล้วตัวนี้เด๋
อันนั้นก็ร้อยห้าสิบ
อืมร้อยห้า
แต่ไม่ใช่กรณีนะ อันนี้คือแม่พันธุ์
อันนี้แม่พันธุ์แต่ว่าต้นเล็กนะร้อยห้าสิบเนาะ
ใช่ก็แล้วแต่ขนาดตามขนาดตามไซส์
อันนี้พระนคร
ใช่
พระนครเบบีเท่าไหร่เดี๋ยวนี้นะ
พระนครเบบีก็ ไม่แพง
แต่ก่อนมันหลักพัน
ใบละพัน
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ก็ขึ้นอยู่ตามขนาดถ้าถ้าเราผ่า
อันนี้เพาะหัว
อืม พระนครเนี่ยเพาะหัวใช้หัวเพาะ
อันนี้เท่าไหร่นี่
ค่ะ
ต้นนี้
ถ้าขนาดนี้ก็สามร้อยห้าสิบ
อืมแต่ก่อน
ค่าส่งห้าสิบบาทโอ้ยแต่ถ้าก่อนบ่
สามพัน
ใบเดียวนี่พันหนึ่ง <laughs> ปีที่แล้ว
อืม
ใบเดียวนี่พันหนึ่ง อันนี้สามร้อยห้าสิบ ก็แล้วแต่ขนาดของหัวเพราะว่าอันนี้เราเพาะหัวเนาะ ถ้าอย่างนี้ก็ห้าร้อยห้าสิบสวยนะเอว
สวยสวย
อืมสวยมาก อันนี้บอนนกคู่ บอนไทยบอนโบราณ อันนี้ก็หนุมาน
หนุมานเท่าไหร่ไปหนุมาน
ขัดสมาธิค่ะ อันนี้อันนี้มันเป็นบอนเพาะหัวนะ
ราคา
ห้าร้อยห้าสิบ
บอนเพาะหัวกับบอนอย่างนะ บอนผ่าหัว
บอนผ่า
ราคาแตกต่างกันเนี่ยไหน
ค่ะก็บอนเพาะหัวมันก็จะมีหัวแล้วก็ไปผ่าเลี้ยงง่าย
อ๋อ ถ้าผ่าหัว
ไม่ใช่ ค่ะ
มันจะเลี้ยงยากบ่
ก็จะไม่ใช่มันก็ค่อยโตโตช้าไปหน่อยมันก็จะโตช้า
อ๋อ ความแตกต่าง
ถ้าอย่างนี้มันก็
ถ้ามีหัวราคาจะแพงกว่า
อืม อันนี้ มัคควานรังสรรค์
เท่าไหร่เนี่ย
มัคควานวานรังสรรค์ไซส์นี้สองร้อยห้าสิบนี่เด็กหัวเขา
สองร้อยห้าสิบอ๋อ
หัวประมาณนี้แหละ มัคควานรังสรรค์
บัวเท่านิ้วชี้
อยากดูบอนเทพไหม
บอนเทพ
อันนี้
นี่เนาะที่เขาไป อืม ไม่
ตู้
เลี้ยงในตู้
แต่ก่อนแดงจะเข้ม อันนี้ก็ได้คิดใหม่
แดงเข้ม เลี้ยงในตู้
แต่ก่อน
ก็ซื้อ สำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็คลิปนี้เราก็จะขอลาท่านผู้ชมไปเท่านี้ วันหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ รอรับชมได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ว่าเราจะพาท่านผู้ชมไปรับชมอะไรก็รับชมกันต่อในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอลาไปเท่านี้ค่ะ วันหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย